บัดนี้ก่อนที่สองวอนปู่ขอหวย ต่อด้วยอันใดอีกหอมหวนวอนแฟนบ่
ครับผม วอนปู่ขอหวย
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยง สาธุเด้อ งัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้ง โอ้ยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอเบิ่งขอบ้านให้สงสารลูกแน่ มีนาที่บ้านก็ตามแต่ เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลือ เห็นใจลูกเถอะนาปู่นา ขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เดี๋ยวนี้คนอดตาย ลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเข้ามายึดหมดเอาไปจำไปฟรี นี่ก็ติดมลพิษก็มีโรคร้ายราวีให้พ้นบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ลูกมาขอเบิ่งเจ้าในนามคุ้มรักษา ไต่ลูกฟ้าคนกะโลกโอไต่ลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเข้าที อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิ่งสถิตอย่าให้ลูกอดตาย ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่อยู่อาศัยไม่มีลูกขอหลอกขอ วอนท่านเทวาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ลูกมาขอเบิ่งเจ้ามาวอนไหว้เบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาช่วยความอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกก็หวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกก็หวยอยู่ดีเพราะบารมีลูกจะไม่ตกตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงที่พาสร้างของขันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงต่อพระองค์ลง
โอ้ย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 
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาช่วยความอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกก็หวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกก็หวยอยู่ดีเพราะบารมีลูกจะไม่ตกตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่
ว่าได้หนึ่งดาวเลย ไม่ได้เงินตัวได้ดาวแล้วเฮ้ย
ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงที่พาสร้างของขันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี
ว่ามันจะได้เงินตัวได้ดาวดาวได้แพง ได้ดาว ว่าดาวใช่ไหม
สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงต่อพระองค์ลง
ดาวได้ เขาจะซื้อมาให้เนี่ย เฮ้เฮ้ เออ เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้
ค่ะผ่านไปนะคะ วอนปู่ขอให้เลขถือมือนี้ ตัวใดตัวที่ซื้อง่ายที่สุดคือ60
สาธุสาธุ
แม่นบ่
สาธุสาธุพี่น้องเอ้ย
หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ด้วยค่ะเด้อ
ให้โชคให้มานำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
สาธุเล่นไว้
60 67 นะคะ
สาธุ สาธุ
พร้อมกับ1770ค่ะที่แม่ครูซื้อไว้97ก็ลืมบ่ได้เด็ดขาดนะคะ วันที่29นะคะที่แม่ครูรำถวายองค์เจ้าย่าครบรอบนะคะครบรอบปีพอดีที่สร้างองค์ย่าเก้าเศียรหนึ่งองค์ เก้าเศียรหนึ่งองค์เอาหอมหวนวอนแฟนต่อพร้อมกับ อาการทางใจ แม่ห่างกระซางนะคะ เดี๋ยวมีการแจกปลาทูนางรำเริ่ม
หอมหวนวันแฟ
หรือว่ามาเบิ่ง
หอมหวนคร่ำครวญออดอ้อนแฟนเพลงร้องกล่อมบรรเลงแฟนเพลงจงโปรดเห็นใจ ด้วยความรักยิ่งสิ่งที่ร้องออกมาจากใจ วันนี้ได้มารับใช้ ฝากไว้ในใจ หอมหวนเทพ
อย่าลืมกุ้งหน่อย เอ้ย เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ครับลูกหลานของปู่ขอให้โชคๆมันมาน้ำกันนะครับเด้อมื้อนี้
กราบลงบรรทาลูกขอขมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเนรมิตให้แฟนจะลำจงลง
เฮ้เฮ้
เสียงที่ออดอ้อนคำวอนด้วยจิตจำนงให้ปัจจัยที่ซื่อตรงหวังว่าแฟนคงจะให้แรงใจ
เฮ้เฮ้
ขอบคุณมาลัยกำลังใจด้านหน้าเวทีจะกี่เดือนกี่ปีหอมหวนคนนี้ยังเป็นคนเดิมแฟนไม่ลืมจากยังรักยังเชียร์เหมือนเดิมขอกำลังใจเสริมแฟนเพลงได้
เฮ้ เออ เออ เออ
หลาย
เฮ้เฮ้
กลับมาอีกทีพร้อมคุณความดีที่ยังอยู่
เฮ้เฮ้
เวทียังมั่นคงจะไม่ลืมลงแฟนเพลงเมตตาของคนคนกลางพี่น้องที่ช่วยนำพากำลังใจนั่นนะตราบสิ้นชีวาไม่ลืมไม่ลืม
เฮ้เฮ้เฮ้
เสียงลำเสียงร้องทุกคำนองที่เคยออดอ้อนลูกชาวเมืองอุดรมาฟ้อนลูกหลานปู่ตาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตราทั่วทิศแฟนเพลงเมตตาขอให้บุญรักษาที่ได้มาขับร้อง
เฮ้เฮ้
ขอเสียงแรงตายังขึ้นมาบนหน้าเวทีฮักแม่ครูคนนี้จะไม่พ้นน้องแฟนจ๋า ขอเสียงแม่ค้างดังๆเถิดนะแฟนจ๋าขอเสียงคนโสดที่ผัวไม่ได้ตามมาฝากขอเสียงแน่จ้า
ขอเสียงคนสิรวยได้แล้ว
ผัวไม่
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
แม่ครูคนนี้นึกถึงความดี FC ทุกท่านฝากติดตามผลงานจะเป็นลูกหลานศิษย์ของปู่ย่าบารมีเคยสร้างสะสมเคยทำกันมาฝากขอเสียงแน่จ้า เจ้าภาพจงเจริญ
ไฮโย
เฮ้
ทุกคนเถิดแฟน
เฮ้เฮ้
ขอเสียงเศรษฐีทั้งบ้านได้แล้ว
เอ๊ะเฮ้
อ้าวลำเรื่อยๆเด้อผู้ใดได้ฟังก่อนนี่ให้เป็นเจ้าภาพทุกผู้ทุกคน ค่ะผ่านไปหอมหวนหวนแฟนวันที่8ก็อยู่โคราชนะคะทางเจ้าภาพเพิ่นเคลียร์สถานที่อิหยังแล้วค่ะ แม่นได้นะคะวันที่2วันที่5ก็ติดนะคะจองไว้เด้อหลังวันที่8พุ่นละ <laughs> ผู้ใดสิจองโศกหวานวันนี้ก็ได้แม่เตียงแม่เตียงแม่เลี้ยงแม่แดงนะคะ
วันที่3ก็บ่ว่างครับ
สามไปเฮ็ดหยัง
ไปกองสลาก
โอ้ไปขึ้นเงินว่าจังสันแน่ <laughs> รางวัลที่1ได้กี่ล้านว่าซั่นแต่ว่าปูเสียนเพิ่นว่า18ล้านนี่แหละยิ้ม
ครับผม
18ล้านก็อย่าลืมเด้อแม่ครูลืมสนิทเลยเพราะแต่คิดพอ ว่าขึ้นรางวัลนี่ล่ะก็เลยสิได้18ล้าน <laughs> หลวงปู่เสียนว่าขอให้ได้ 18 ล้านว่าซั่นเราหยิบแต่ว่าปูเพิ่นหยิบ97กับ91ให้แม่ครู
แม่ห้างกะสร้าง
ตรงกันเลยนะคะกับเลขปูของเฮา
อื มครับผม
ค่ะแม่ครูก็ฝันอยู่
ปันว่าหูความใน
เนาะ ฝันแต่ พอดีเลขออกมาแม่ครูไปฝันแม่ครูก็อยากมันบ่ออก อันเสียงผู้เฒ่าเว้าฟ้าวๆดอก97 97 97จังซี่
แม่ครู่กับฝันแม่นเด้ฝันว่าได้กุ้งมาว่านเห็นบ่
แต่แรกๆนี่ แต่ว่ามาฝันกุ้งอยู่บ่ได้กุ้งได้แม่นอีหลีว่าเอามาอีหลี
เออได้กุ้งอีหมอเนี่ย
ได้กินดี
ได้กินแท้
แม่เข้ามาให้กุ้งพวกกุ้งธรรมดากับพวกกุ้งน้อย
กุ้งน้อย
กุ้งน้อยอีหลีกุ้งฝอยนะแต่หยุมหนวดมันขึ้นมาหยุมพอสดๆก็ได้เด้ อันนั้นก็ไม่อีกกะละมังนึงป้า
ปาด
มาคิวขาดแต่ใช่ว่ากะละมังแห้งหลายบ่
อันนี้
เอามาจากไสก็พออันนี้
พิษณุโลก
น้องหานครับน้องหาน
มาจากหนองหานป้า
ว่าเบิ่งดู
ให้ป้าสะดอกกุ้งโอ้ยอันเยี่ยม
ครับ ปาดโอ้
มันสิมีเก่าอีแล้ว
ครับกุ้งมันเก่าอีหลีติ ครับ
คนรู้แต่พ่อ
ตุ๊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 
อันนี้ก็ป้า ไม่อีกว่าหันหมอหนึ่งวันนี้ถาดหนึ่งเดียว
ตู
ว่าเป็นเราเอาอีหยังมา
อันนี้เข่งหนึ่ง
นี่ ป้าคืองามคนงามตัวนี้เป็นตาแซ่บเลย
งามครับงามงาม โอ้เฮ็ดจังสิบ่ตายเนาะ
เอาจังไดมื้อนี้ก็ขอให้โชคให้มาทุกท่านก็แล้วกัน
กุ้ง ก้อยใส่บักกอก
เอ้ยน้ำลายใหญ่
บักกอกลอยแก่แซ่บเป็นศูนย์
ศูนย์
90
90ครับ
เอาแม่ห้างกับสร้าง
90
แม่ห้างกระซ่างครับ
แม่ห้างกระซ่างนะคะ สียาวๆวันนี้
ฝากที่เกินไม่นะครับผม
โอ้ยสะอ่อนเนาะสะอ่อนกุ้ง
ครับ ผลงานใหม่นะครับครับแม่ห้างกระซ่าง
แม่ห้างกระซ่างนะคะ ผู้ขวัญสืบตำนานอาจารย์สมจิตบ่อทองบอกกับแม่ผู้ของขวัญ แม่ห้างกระซ่าง อาการของใจนะคะ หนีพ่อหมก สิแม่ครูนะคะ
แม่ห้างจังเจ้า อยากสิเอาเป็นลูกเป็นเมีย ไผว่าเจ้าเสียได้มาเป็นเมียของอายได้บ่ คิดมักแห้งแหงอายบ่เคยตีลูกที่บ่มีพอ มาพบเจ้านี่น้องแม่ห้างรูปงามคืองามแท้นอ
น้องเป็นแม่ค้างแต่บ่ได้ค้างคือกันพอ ลูกบ่มีพ่อเขาถิ่มเขาป่าลูกไป ขอเต้นหน้า เอาสิ่งที่ผ่านไปสู่เขาไป เป็นแม่ห้างใหญ่ ไผไผ กะคง
เออเออ
แม่ห้างยังเจ้า ไผสิเว้าสิว่าบ่ดี แต่อายคนนี้ ฮักหมดใจ บ่มีไผ ทอ ไผตีว่าห่างมันบ่ได้ห่าง
จัดด่วน รำถวายโค้งสุดท้าย
คือกะทอแม่ห้างผัวทิมเจ้าน้องลูกอยากมีพออายขอรับ
น้องเป็นแม่ค้างใจยังว่างยากคนเข้าใจ ท่านเอาผัวใหม่
แม่ครูก็เป็น
ย่านเป็นคือผัวเก่าแท้นอ ขอเต้นหน้า ให้มันสำราญหัวใจค อนบ่ เมื่อนี้เบรกแตกแล้วเนาะพวกแม่หังใหญ่ขอทำใจก่อนนะ
ขอเสียงแม่ห้างใจไอ้ว่างรักได้เสมอ
เอ๊ะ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 
คำใดมาเจอ กับผัวใหม่แล้วเจ้า สิอุ่น
เอ๊ะ
แม่นผัวสิป่าแม่นผัวเจ้าหนีขาดความอบอุ่นใจนี้มอบให้แม่คุณขอมอบให้บุญให้กับแม่ห้าง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ค่ะฝากผลงานเพลงแม่ห่างกะสร้างนะคะ อยู่ในคู่ขวัญสืบตำนานจะเป็นนี้บ่พ้น ค่ะสิแม่ตูเสียงแค้นแทนใจอดีตรักกุหลาบแดงนะคะ
แม่ห้างจังเจ้า ไปสิเว้า สิว่าบ่ดี
เอ๊ะเอ๊ะ
แต่อายคนนี้ ฮักหมดใจ บ่มีไผ ทอง ไผตีว่าห่างมันบ่ได้ห่างคือตะกอแม่ห้างผัวถิ่มเจ้าน้องลูกอยากที่ปออายขอรัก
เอ๊ะเอ๊ะ
น้องเป็นแม่ฮ้างใจยังว่างยากคนเข้าใจ คันเอาผัวใหม่ ย่านเป็นคือผัวเก่าแต่นอ ขอเต้นหน้าหานให้มันสำราญหัวใจก่อนบ่ เมื่อนี้เบรกแตกแล้วนอพวกแม่ห่างใหญ่ขอทำใจก่อนนะ
ขอเสียงแม่ห้างใจไอ้ว่างรักได้เสมอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
คันใดมาเจอ กับผัวใหม่แล้วเจ้า สิอุ่น แม่ผัวสิป่าแม่ผัวเจ้าดีขาดความอบอุ่นใจนี้มอบให้แม่คุณขอมอบให้บุญให้กับแม่
ที่เล่าก็มีเลย ที่เล่าก็มี เอ๊ะ เอ๊ะ
สร้างกำลังสิเฮ็ดแจ่วกุ้งให้ปู่เนาะมาทอดปลาทู
สวดสวด
ผ่านไปนะคะ เอาอีกเพลงหนึ่งบ่
ครับอาการของใจบ่
เอาตามสบาย
ครับ
เอาเพลงใดก็เอาเลยยิ้ม
อาการของใจครับ
ตัวเพลงนี้แจกปลาทู แจกปลาทูนางรำ เหมาปลาทูมาก
ผู้ใดมีอาการที่ถือเลขแน่วันนี้ขอเสียงหน่อย
ผู้ใดมีอาการที่ถือเลข
เอาปลาร้ามาแจกก็ไม่ได้ปลาร้าปลา
เฮ้เฮ้
ผ่านมาหลายวันถ้าบ่เห็นกันสิเป็นจังได มื้อนี้ฮู้แก่ใจถ้าบ่มีอายเจ้าคิดฮอดบ่ จะถามความในว่าเป็นจังไดคิดถึงกันบ่สิ่งที่อายอยากบอกคือความในใจของใครบางคน
อายเอ๋ยคำถามที่อายห่วง
เฮ้
สิคิดฮอดคือเก่าคือสินั่งเหงายามเจ้าบ่มา คันเจ้าอยากรู้ถามดูตลอดเวลาคนที่อายค้นหาว่าเป็นจังได ถามใจตัวเอง
เฮ้เฮ้
ไอ้เดาบ่เก่งให้ทำใจตัวเองบ่นางอายอยากมาสาสางความจริงเป็นสิ่งไม่ตายท่านบอกว่า แล้วเจ้าสิเฮ็ดแนวใดอายก็ยอมถึงใจกับคนของใจที่อายตามมา
น้องขอตอบว่าวันไหนไม่ได้พบเจอเป็นปั๊มปั๊มเบอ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 เป็นย้อนหยังตอบให้น้องแน่อาการแบบนี้มันคือหยัง
อายสิเว้าให้ฟังนี่ละอาการของคนมีใจ
เฮ้เฮ้เฮ้
บ่ตัวที่อาย
นี่แหละอาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ แต่มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจถึงอายชีพสลายเขาบอกความในถึงตายแต่ตายตาข้างล่างได้มาพบนางที่ใจตามเจอบอกให้รู้นะเธอว่าบอกมีอย่างที่มาของกัน
เฮ้
คันอายจริงใจตัวน้องก็บ่ไหวหวั่นเราเป็นแฟนกันถึงชีพสลายไม่ไหวรักเธอ บ่ตัวที่อาย
นี่แหละอาการมันต้องพิสูจน์ตัวเจ้าของ อาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ แต่มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจ ถึงอ้ายชีพสลาย ขอบอกบางในถึงตายกะสร้างตาตาต่างลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอ
เฮ้เฮ้
บอกแค่รู้นะเธอว่าบอกอยากสิมาคบกัน
คันอายจริงใจตัวน้องก็บ่ไหวหวั่น
เรามาเป็น
แฟนกัน
จนชีพสลาย
ไม่ไหวหวั่น
เฮ้เฮ้
ค่ะผ่านไปเอานี้บ่มุมอีกจะเพียงเนี่ย
ครับหนีบ่มุม
ไปเตรียมปลาร้าอันนั้นมาปลาร้า
ผู้ใดจะวาดลวดลายก็แล้วแต่
ผู้ใดบ่ยากก็เฮ็ดไปบ่เต้นก็ได้เต้นก็ได้ค่ะปลาร้าแล้วก็ปลาทูให้เข้าไป
ก็เตะว่านี่ล่ะ
บ่เต้นก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวก็สิได้ฮะเออนะ
ฝากไปอีกผลงานหนึ่งเพลงครับผมหนีบ่มุมครับผลงานการแต่งก็จะปิ๊กภูวรินทร์นะครับผม
จากบุญยังหนอให้มา